ฉาบค่ะ นี่เลยฉาบก็คือใช้ปูนกับทรายละเอียดนะคะ ผสมกัน นี่เลยในนี้ลุงเขาจะฉาบเนาะ เนี่ยค่ะ เริ่มฉาบแล้ว อันนี้เราก็รีโนเวทบ้านใต้ถุนบ้านของเราเองค่ะ อันนี้ทำเอง แต่เราก็ คล่องมั่งไม่คล่องมั่งนะคะ ตามภาษาช่างสมัครเล่นค่ะ <laughs> ช่างสมัครเล่นของเราทำจนจะเสร็จหมดบ้านแล้วนะคะนี่เห็นไหม <laughs> อันนี้ห้องแต่ทั้งทวดแต่ยังไม่ได้ทาสีอันทาสีขั้นหนึ่ง นี่เลยเห็นไหมคะ เอาหนาๆหน่อยก็ได้ค่ะ เราชอบหนาๆถ้าบางๆแล้วมันจะเห็นอิฐข้างใน อันนี้ก็คุณลุงก่อเองค่ะก่อเองอันนี้จะเป็นก่อบ้านก่อผนังบ้าน เป็นอิฐบล็อก เสริม นี่ค่ะ ตรงไหนที่มันเป็นหลุมๆหน่อยแล้วก็เพิ่มไปให้มันเท่ากัน อันนี้ช่างเราถ้าเรียกว่าช่างมือใหม่ก็ได้เนาะ ไม่ต้องเรียกว่าช่างจำเป็นหรอกช่างมือใหม่ ฝึกบ้านเราเองในตัว ไม่ต้องมีใครติใคร ทำได้ก็ดีแล้ว นี่เลยค่ะ นี่ใช้เวลาฝึกวิทยายุทธอยู่นานเหมือนกัน ฝึกวิทยายุทธ ได้แค่นี้ก็เก่งแล้ว ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นหน้าช่างคนนี้นะแต่เพื่อนๆหลายๆคนก็ไม่เห็นหรอกไม่เคยเห็นหรอกช่างใหม่ ช่างใหม่ ช่างใหม่กำลังซ้อมมือ <laughs> บางคนอาจจะเคยเห็นแต่บางคนไม่เคยเห็นหรอก เพราะช่างคนนี้เก็บตัวค่ะเก็บตัวอยู่ทุ่งนา หมดหรือยังอ่ะพี่
ยัง
ยังหน่อยนึงเอามาซ้ำเลยพี่ซ้ำให้มันหมดเลย
ผักขาง
ใส่ข้างในอ่ะที่มันหลุบๆอยู่เห็นปะ
ขางก็เสานะ
แล้วคนนี้ก็คือช่างมือเอกนะคะคนนี้จะเป็นคนสอนค่ะ <laughs> คนนี้เรียนมานะ <laughs> คนนี้เรียนค่ะแต่คนนี้จะเรียนจากช่างคนนี้อีกทีหนึ่ง คนนี้จะเป็นคนเรียนค่ะคนนี้
ใส่บนอื่นมันก็บ่พออยู่ใส่บ่
คนนี้เรียนเป็นช่างเรียนมานะคะคนนี้นี่ช่างฝีมือค่ะ แต่ประเดี๋ยวทำไม่เป็น คอยยืนกำกับ อันนี้ใกล้จะหมดใกล้จะรอบแล้วนะ เราทำแบบเป็นครึ่งเดียว แล้วเราก็ใช้แผ่นยิปซัมค่ะ ยิปซัมภายนอกภายในมาเสริมเนี่ยค่ะ นี่เราทำแบบนี้เอารีโนเวท อันนี้ก็คืองบประมาณเราก็จะ ซอฟลงเยอะ งบประมาณเรามีน้อย อันนี้เอามาให้ดูก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยชมคลิปป้าเดีย คลิปคร่าวๆ เดี๋ยวป้าเดียจะเอาความคืบหน้าที่มันเสร็จแล้วมาให้ดูอีกทีหนึ่ง